สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ Well Life กับผมดรแกงครับ วันนี้อยากชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงประเด็นใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะต้องใช้บริการสถานที่สำคัญที่เป็นแหล่งอาหารที่เป็นแหล่งพืชผักวัตถุดิบที่จะนำมาปรุงอาหาร หรือบางคนไม่ได้ประกอบอาหารเองนะครับ ก็จำเป็นจะต้องไปตลาดสดนะฮะ เพราะว่าตลาดสดเนี่ยมีของให้จับจ่ายใช้สอยอยู่หลายอย่าง ทั้งของสดของแห้งแล้วก็บางครั้งเนี่ยมีสินค้าแปรรูปมีเสื้อผ้ามีเอ่อเรื่องของพวงมาลัยที่เราเอาไปบูชาหรือว่าไปตามเทศกาลต่างๆ หรือบางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเอ่อมีธุระปะปังแถวๆตลาดสด วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องของมาตรฐานตลาดสด ตลาดสดแบบไหนที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างอยู่ดีมีสุขนะครับ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยรายการ Well Life ย่อมาจาก Wellness and Life Extension ความอยู่ดีมีสุขแล้วก็การยืดอายุขัยนะครับ เรื่องของตลาดสดนั้นนะครับ เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบหลักหลายๆส่วนเลยนะครับ ส่วนแรกที่จำเป็นต้องพูดคุยในวันนี้ก็เป็นเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภทอาหาร มาตรฐานอาหาร ความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การจัดการความเสี่ยงที่มากับอาหารนะครับ ในตลาดก็ยังมีพวกเครื่องดื่มด้วยนะครับ อาจจะเป็นเครื่องดื่มที่เอ่อเตรียมสดๆขายในแต่ละวัน หรือว่าเป็นเครื่องดื่มแปรรูป ซึ่งก็ต้องมีกฎหมายแล้วก็มีมาตรฐานของอาหารพรบอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆก็เป็นเรื่องของการสุขาภิบาลอาหาร ซึ่งเกิดขึ้นในตลาดสดนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการดูแล เอ่อสุขอนามัยส่วนบุคคล เรื่องของการจัดการการดูแลอาหารสำหรับคนจำนวนมาก อย่างเช่น เวลาที่เราทำเอ่อหม้อแกงหม้อมาขายเนี่ยก็เป็นอาหารสำหรับคนจำนวนมาก ดังนั้นถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจำนวนมากนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของมาตรฐานตลาดสดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆที่เอามาขายในตลาดสด ส่วนหนึ่งที่จะต้องพูดถึงก็เป็นประเด็นเรื่องของสุขอนามัยของห้องสุขาหรือห้องน้ำ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย ตลาดสดก็จะมีห้องน้ำไว้บริการ แต่ห้องน้ำสาธารณะที่ตลาดสดเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้รับการดูแลใส่ใจอย่างเต็มที่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครทำความสะอาดหรือว่าอาจจะเป็นแหล่งที่เกิดความเสี่ยง เป็นแหล่งที่กระจายเชื้อโรค สิ่งนี้จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยถึงเวลาจัดการตลาดสดนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้า มาพูดคุยกันต่อว่าตลาดสดเนี่ยจะจัดการอย่างไรให้เกิดมาตรฐานแล้วก็ผู้ใช้บริการเนี่ยก็จะเกิดความอยู่ดีมีสุขด้วยครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับดรแกงครับกับรายการ Well Life วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุย ถึงเรื่องตลาดสดนะครับ เพราะว่าตลาดสดนี้เป็นสถานที่สำคัญในชุมชน โดยเฉพาะในคนต่างจังหวัดนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องไปตลาด ตอนเย็นก็ต้องไปตลาด ตลาดสดของชุมชนเนี่ยมีสินค้าทุกอย่างที่คุณผู้ฟังอยากจะจับจ่ายใช้สอย ตั้งแต่ของสดของแปรรูปอาหารปรุงสำเร็จหรือว่าของใช้ต่างๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์ของใช้ก็ยังมีที่ตลาดสดนะครับ ซึ่งการจัดการตลาดสดเป็นเรื่องที่สำคัญคุณผู้ฟังคงเคยเห็น ข่าวสารผ่านทางสื่อต่างๆ ทางโทรทัศน์ทางสื่อโซเชียลมีเดียถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในตลาดสด การจัดการตลาดสด สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงตลาดสด ถ้าหากตลาดสดจะสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกับหน่วยงานในท้องถิ่น เพราะว่าต้องเกี่ยวข้องกับการจัดการให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติหลายส่วนนะครับ เรื่องของอาคารสถานที่เรื่องของพระราชบัญญัติสาธารณสุขเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลอบตเนี่ยจะต้องมาจัดการมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดำเนินการตรวจตาอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อให้เกิดตลาดสดที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวของตลาดสดเนี่ยควรจะทำให้มันเกิดมาตรฐานทั้งสามด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการคุ้มครอง ผู้บริโภค หมายความว่าคนจะมากินมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของต่างๆเนี่ยก็จะต้องได้รับสินค้าที่มีมาตรฐานมีความปลอดภัย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่าคนมาซื้อของมาซื้อผักมาซื้อเนื้อ ก็หวังว่าจะเอาพวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยไปปรุงอาหารที่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้บำรุงได้สร้างความอยู่ดีมีสุขเกิดความเวลเนสนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคจึงเป็นเรื่องที่สำคัญประเด็นแรกนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยของอาหาร หมายความว่าอาหารที่เอามาขายที่ตลาดสดเนี่ยก็ต้องรู้ที่มาที่ไป อย่างถ้าเราไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า ก็จะมีฉลากที่ชัดเจน มีการระบุว่าเป็นสินค้าที่ผลิตจากที่ไหน ใครเป็นคนกระจายสินค้า สินค้าเกษตรบางจำพวกเนี่ยก็อาจจะเขียนว่าเป็นผักปลอดสารพิษ เป็นผักอินทรีย์ มีตราสัญลักษณ์ที่ระบุถึงมาตรฐานที่น่าเชื่อถือ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย สินค้าที่ขายที่ตลาดสดก็ไม่ได้มีตราสัญลักษณ์ไม่ได้มีมาตรฐานต่างๆ เราซื้อด้วยความไว้วางใจ ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้าโดยเฉพาะสินค้าสดต่างๆมาขายเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการปลูก มีกระบวนการจัดการ มีการดำเนินงานต่างๆที่ไม่ได้มีสารพิษ สร้างความปลอดภัย สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับผู้บริโภคนะครับประเด็นสุดท้ายที่จะต้องมีการพูดถึงเวลาพูดถึงมาตรฐานของตลาดสดนะครับ ก็คือเรื่องของ การสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าตลาดสดเนี่ยมีสินค้าหลายชนิดที่เน่าเสียเสื่อมสภาพง่าย แล้วก็อาจจะเป็นบ่อกเกิดของเชื้อโรคความเสี่ยงต่อสุขภาพต่างๆ ดังนั้นเรื่องของการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ก็จะมีมาตรฐานตลาดสดน่าซื้อ แล้วก็เกณฑ์ต่างๆที่ออกมาในแต่ละปี ไม่ว่าจะเป็นจากกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง หรือว่าหน่วยงานการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีการพัฒนาเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย เพื่อให้ผู้บริโภคทุกคนที่ไปใช้บริการที่ตลาดสดเนี่ยได้รับอาหารที่สะอาดปลอดภัยได้ประโยชน์ สิ่งแวดล้อมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน ดังนั้นเรื่องของการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม เรื่องของความปลอดภัยของอาหาร และก็การคุ้มครองผู้บริโภค ก็เป็นมาตรฐานที่สำคัญของการจัดการตลาดสดครับผม คุณผู้ฟังครับ อยู่กับดร.แกงนะครับ กับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับ วันนี้พูดถึงประเด็นที่ใกล้ตัวเป็นเรื่องของตลาดสด ซึ่งมีอยู่ทุกชุมชนนะครับ บางจังหวัดบางอำเภอเนี่ยก็อาจจะมีหลายตลาดนะครับ อย่างเช่นที่ร้อยเอ็ดที่ขอนแก่นเนี่ยแน่นอนครับว่ามีหลายตลาดแน่ๆ บางทีอาจจะเป็นตลาดของทางการของหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น บางอันก็จะเป็นตลาดส่วนของเอกชนนะครับที่มีการบริหารจัดการแต่จะเป็นตลาดของราชการตลาดของเอกชน ตลาดชุมชนอะไรก็ตามแต่นะครับจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานนะครับ ซึ่งมาตรฐานแรกที่อยากจะพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้สังเกต แล้วก็ช่วยกันจัดการดูแลให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นเรื่องของมาตรฐานด้านความปลอดภัยของอาหารหรือว่า Food Safety นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องนำวัตถุดิบจากตลาดเนี่ยไปปรุงอาหาร ถ้าหากวัตถุดิบไม่ได้รับความปลอดภัย ไม่ได้มีการตรวจตราไม่ได้มีการจัดการที่ดีนะครับ ก็จะเกิดอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เกิดการต้องเสียงบประมาณมาดูแลมารักษาโรค แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบตามมาอีกมากมายนะครับ เรื่องของความปลอดภัยของอาหารเนี่ยตลาดสดก็จะต้องมีการสุ่มตรวจ มีการเอ่อ เอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาตรวจหาสารเคมีที่เป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพสารเคมีอันตรายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาหารทะเลเนี่ยก็อาจจะมีการสุ่มตรวจพวกน้ำยาฟอร์มาลีนครับ ฟอร์มาลีนก็เป็นสารที่หนึ่งครับ ฟอร์มาลดีไฮด์เติมกับน้ำก็จะเกิดเป็นสารฟอร์มาลิน ซึ่งชาวบ้านก็จะเรียกว่าเป็นน้ำยาดองศพนั่นเองนะครับ ซึ่งชาว คนที่อยู่ในตลาดสดเนี่ยก็อาจจะนำมาใช้ในทางที่ผิดนะครับ ก็ไปใส่ในพวกอาหารทะเลเพื่อยืดอายุให้มันสดนานขึ้น เพื่อให้แบบมันไม่บูดไม่เน่าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสารอันตรายที่ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าหนึ่งและผู้ค้า คนขายที่เอาสารเคมีไปใส่ในอาหารเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เป็นสิ่งอันตรายมากๆนะครับ ก็หลีกเลี่ยงนะครับ อย่าเอาไปใส่นะครับ ถ้าเผื่อเราไปตลาดหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีระบบการตรวจตราเรื่องของสารเคมีที่อยู่ในอาหาร โดยเฉพาะอาหารสดอาหารทะเลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของสารกันกันเชื้อรานะครับ เชื้อราก็เป็นแบคทีเรีย แล้วก็มีเชื้อรา แล้วก็อาจจะมีเชื้อโรคพวกจุลินทรีย์อื่นๆตามมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาใช้กันเยอะเนื่องจากว่าพอมันมีความชื้นเนี่ยมันก็จะมีเชื้อราขึ้นได้ง่ายนะครับ ซึ่งสารที่พูดถึงก็อย่างเช่นพวก salicylic acid หรือพวกเบนโซเอตเป็นต้นนะครับ ก็ ถ้าใช้เยอะเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พวกไหนล่ะครับที่มีสารพวกสารกันเชื้อราค่อนข้างเยอะก็อย่างเช่นอาหารพวกหมักดองเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันจะต้องมีน้ำมีการเปิด สัมผัสกับอากาศพวกหน่อไม้ดอง พวกหน่อไม้ ดองเค็มดองหวานอะไรก็ตามแต่นะครับ พวกนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ใส่สารกันเชื้อราที่เกินปริมาณนะฮะ ซึ่งก็จะเกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ครับ นอกจากนี้ก็เป็นสารที่ทำให้กรุบกรอบทำให้ เราทานแล้วมันอร่อย อย่างเช่นพวกสารบอแรกเป็นต้นก็ตามเนื้อต่างๆ แล้วก็พวกสารฟอกขาว อย่างเช่นพืชผักบางชนิด แม่ค้าที่อาจจะ เรียกว่านิสัยไม่ค่อยดีครับ ก็จะเอาสารฟอกขาวพวกนี้มาใส่พวกหน่อไม้พวกถั่วงอกเป็นต้นอ่ะพวกนี้ครับ หรือว่าบางครั้งกับพวกหัวมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน หรือว่าหน่อไม้สดที่กลัวว่ามันจะสีไม่สวย ก็เอาสารฟอกขาวไปใส่ มันก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพถ้าเผื่อใช้เกินขนาดนะครับ นอกจากนี้ผู้ที่ปลูกผักหรือว่าขายของต่างๆที่เป็นของแห้ง พวกปลาแห้งอะไรก็ตามแต่เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะเอาพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยบางส่วนใส่เข้าไปด้วย ซึ่งก็หลังๆเนี่ย อาจจะไม่พบแล้วล่ะครับ เพราะว่ามาตรการเข้มงวดก็หวังว่า พ่อค้าแม่ค้าผู้ผลิตจะใส่ใจกับผู้บริโภคไม่ใส่สารปนเปื้อนไม่ใส่ยาฆ่าแมลงอะไรก็ตามแต่ และสารหนึ่งที่อาจจะพบได้ตั้งแต่ต้นทางก็คือเรื่องของสารเร่งเนื้อแดงนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใส่ที่ตลาดสดหรอก แต่ว่าอาจจะมีการใช้ในในโรงปศุสัตว์ ในโรงหมู ในโรงเลี้ยงหมู หรือว่าอาหารต่างๆที่ให้น้องหมูเขากินอยู่ แล้วก็จนกระทั่งทำให้เกิดกระบวนการในการที่จะ มีเนื้อสัตว์เข้ามาขายที่ตลาดสดให้มันดูน่าทานให้มันเกิดสีแดงขึ้นมา ซึ่งหลังๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีแล้วครับ เพราะว่าทางราชการก็ตรวจตรากันอย่างเข้มงวด แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเองก็มีความตื่นตัว แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม พยายามช่วยกันคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็ขายแต่ของที่ปลอดภัยเป็น Food Safety นะครับ แล้วก็เป็นการร่วมกันสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับผู้บริโภคที่ตลาดสดนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับกำลังอยู่กับดร.แกงนะครับกับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุข วันนี้ชวนพูดคุยประเด็นสำคัญเป็นมิติสำคัญของ Wellness ความอยู่ดีมีสุข โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินนะครับ อาหารที่เรารับประทานทุกวันเนี่ยจะต้องมีความเรียกว่าสะอาด แล้วก็มีประโยชน์ มีวิตามิน มีแร่ธาตุ มีเกลือแร่ แล้วก็ไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีสารเจือปนนะครับ สารเคมีที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาหาร สารเคมีที่เป็นพิษก็ไม่ควรจะไปอยู่ในอาหารที่เราบริโภคทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าเราบริโภคทุกวันในปริมาณน้อยๆเนี่ย มันก็อาจจะสะสมและทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในภายภาคหน้าได้นะครับ และที่สำคัญเรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมทั้งในชุมชนแล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาวะองค์รวมนะครับ ซึ่งสถานที่สำคัญในชุมชน ชุมชนชนบท ชุมชนเมืองเนี่ยสถานที่แห่งหนึ่งที่จะต้องไปตลอดเวลาก็คือเรื่องของตลาดสดไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหารหรือว่าของใช้จำเป็นบางอย่างก็หาซื้อได้ที่ตลาดสดนะครับ ซึ่งเวลาที่เราไปตลาดสดนั้นก็จำเป็นจะต้องมีเรื่องของมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่อง environmental health เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องของตลาดสดก็จำเป็นจะต้องสอดคล้องกับพระราชบัญญัติสาธารณสุขแล้วก็เรื่องของอาคารบ้านเรือนนะครับ การสร้างก็ต้องมีหน่วยงานมาควบคุมกำกับดูแล ดังนั้นอาคารของตลาดสดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ไม่ใช่ตลาดมืดอึมครึมทึบอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีอาคารที่สูงโปร่งครับ ไม่เตี้ยจนเกินไปนะ เพราะว่าถ้าสังเกตนะครับ หลังคาของตลาดเนี่ยมันก็จะมีทั้งหลังคา มีหยากไย่ มีรังนกอะไรเยอะแยะ ซึ่งแบบนี้ไม่ไม่โอเคนะครับ การมีนกมาอาศัยอยู่เนี่ยถือว่าเป็นข้อห้ามนะครับ ไม่ควรมีนก ไม่ควรมีขี้นกเป็นเด็ดขาดในตลาดสด แล้วก็ในตัวตลาดเนี่ยจะต้องมีการระบายอากาศอย่างเพียงพอไม่ร้อนจนเกินไป มีระบบการจัดการออกแบบเรื่องของแผงขายนะครับ ไม่ใช่แผงขายเนี่ยห่างกันประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ยังมีการตั้งตัวลังข้าวของมีขยะมีผักผลไม้เปื่อยเน่าตามทางเดินแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการทางเดินเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ต้องเมตรสองเมตรที่จะเดินได้สะดวก แล้วก็ไม่วางของไม่วางตัวลังสินค้าเนี่ยเกะกะนะครับ ตัวความสูงเนี่ยก็สูงอย่างไม่ต่ำกว่าแปดสิบเซนติเมตร ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็เมตรขึ้นไปก็สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเดินสะดวก เนื่องจากว่าเวลาที่เราแบกของขายกับดินคุณผู้ฟังต้องจินตนาการดูนะครับว่ามันจะมีอากาศมีสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็ลอยมาตกลงบนอาหารของเราถ้าเผื่อเราแบกขายกับดิน ดังนั้นเรื่องของแผงขายก็ควรจะต้องสูงกว่าระดับพื้นดินที่เราใช้เดินนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการจัดการมูลฝอยต่างๆ มีถังขยะ มีกระบวนการจัดการดูแลทุกวันทุกวันที่จะตรวจตราถึงความสะอาด แล้วก็ภายในตลาดเนี่ยก็จะต้องมีรางระบายน้ำนะครับ ไม่ใช่เดินเข้าไปในตลาดเนี่ยโอ้โหชื้นแฉะมากนะครับ น้ำเวลาแม่ค้าขายก็เทลงพื้น แล้วก็ไม่ได้มีรางระบายน้ำที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งรางระบายน้ำเนี่ยก็ต้องมีตัวระบบท่อที่สามารถต่อไปได้กับระบบบำบัดน้ำเสียหลักนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวรางระบายน้ำเนี่ย ก็ต้องมีการตรวจตานะครับ ไม่ใช่มีน้ำขัง มีอุดตัน มีมีขยะ มีไขมันเยอะแยะ ซึ่งกระบวนการในการที่จะจัดการขยะ การแยกไขมัน การแยกเศษอาหาร อะไรก็ตามแต่เนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการอบรมพัฒนาศักยภาพ พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็มีระบบการจัดการ มีวิศวกรมาคอยดูแลอยู่เป็นประจำนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีการดูแลการจัดการภายในตลาด แล้วก็มีเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะคอยทำความสะอาดตลาดเป็นประจำทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องพูดถึง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อกับประเด็นที่เหลือเพื่อให้การจัดการตลาดเนี่ยได้มาตรฐานครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Well Life กับผมดร.แกงนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงการจัดการตลาดสด เพราะว่าตลาดสดมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ อาหารที่เรารับประทานหรือว่าวัตถุดิบที่จะนำมาปรุงที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากตลาดสด ยกเว้นว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปตลาดสดไปห้างสรรพสินค้าแทนนะครับ เรื่องของตลาดสดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านานนะครับ การจัดการตลาดสดให้ได้มาตรฐานทั้งในเรื่องของความปลอดภัยอาหาร เรื่องของการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม แล้วก็การคุ้มครองผู้บริโภคจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยแล้วก็การจัดการให้เกิดขึ้นนะครับ เพื่อความเรียกว่าอยู่ดีมีสุขของทุกคนที่มาใช้ตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับว่ามีมาตรฐานอะไรบ้างที่จะต้องพูดคุยแล้วก็มีการจัดการที่ดีขึ้น เรื่องของการจัดวางสินค้านะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มันเกะกะรกรุงรังนะครับ ไม่กีดขวางทางเดินอย่างที่ได้คุยแล้วนะครับ ทางเดินระหว่างของแผงแม่ค้าต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรมีขยะ ไม่ควรมีลัง ไม่ควรมีพวก ใบผักเน่าเสียหรือมาจัดการเตรียมร้านค้าที่ทางเดินของลูกค้านะครับ อันนี้ก็ให้ลูกค้าเขาเดินสบายๆไม่เกะกะนะครับ นอกจากนี้เรื่องของเอ่อภาชนะต่างๆก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาด การวางก็ต้องวางอยู่ในที่สูง ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งสกปรกไม่มีฝุ่นผงเนี่ยเข้ามาปนเปื้อนกับอาหารของเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ มีการทำความสะอาด ตลาดสดทุกวันแผงขายต่างๆนี่ก็ทำความสะอาดแล้วก็มีการล้างใหญ่นะครับ หมายถึงว่าล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลที่จะมีเจ้าหน้าที่มาฉีดใช้รถฉีดเหมือนหัวดับเพลิงเนี่ยฮะก็คือต้องฉีดอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็มีถังขยะที่เพียงพอที่จะรองรับเรื่องขยะมูลฝอยของผู้บริโภค แล้วก็บางครั้งเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็จะเก็บขยะให้ถูกต้องนะครับที่ตลาดก็ควรจะต้องมีระบบการบำบัดน้ำเสีย มีการดักมูลฝอย มีการถ้าเป็นไปได้ก็ต้องมีบ่อดักไขมันนะครับ ก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะหรือว่าออกสู่สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ แล้วก็โครงสร้างของ ตลาดนะครับ บางทีผมไปเดินตลาดสดในบางพื้นที่ หลังคาเนี่ยก็น่าจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ หลังคาก็สังกะสีดำหรือว่าบางทีก็มีแผ่นพลาสติก ที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยระยงระยาง นะฮะเกะกะนะฮะ แล้วก็บางทีแล้วเนี่ยไอ้เม็ดพลาสติกที่มันเสื่อมสลายแล้วเนี่ยมันก็จะตกโปรยลงมาสู่พื้นล่างนั่นก็คือก็จะมาอยู่ที่พืชผักอาหารที่พ่อค้าแม่ค้าขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของโครงสร้างตลาดจะต้องมีความมั่นคงนะฮะแข็งแรงแล้วก็ไม่เสื่อมสภาพ ถ้ามันเสื่อมแล้วก็ต้องจัดการไปซ่อมใหม่นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวสิ่งสกปรกตัวสารเคมีตัวพลาสติกตัวสังกะสีตัวหยากไย่ที่อยู่ข้างบนครับมันก็ไหลลงมาก็ปลิวลงมาตกลงมากับอาหารด้านล่างหมดนะครับอันนึงที่จำเป็นที่จะต้องมีการจัดการก็คือเรื่องของ สัตว์แล้วก็ แมลงต่างๆนะครับ พวกหนูนะครับเป็นต้น พวกนกก็ตามแต่หรือว่าอาจจะมีสัตว์บางชนิดแมลงครับที่อาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญทำให้เกิดความรำคาญให้กับผู้บริโภคที่มาเดินตลาดไม่อยากจะมาเดิน เพราะว่าแมลงวันก็เยอะนกก็เยอะเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพูดคุยถึงการจัดการสภาพแวดล้อมในตลาดสดครับ คุณผู้ฟังครับอยู่กับรายการ Real Life กับผมดรแกงนะครับ รายการ Real Life อยากให้คุณผู้ฟังได้รับสาระความรู้ในการจัดการสุขภาวะองค์รวมความอยู่ดีมีสุขต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าความอยู่ดีมีสุขนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เหนือกว่าการมีสุขภาพดีไม่เป็นโรคเป็นภัย เพราะว่าความอยู่ดีมีสุขอยากจะให้คุณผู้ฟังทุกคนได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าค่านิยมความต้องการความสุขของชีวิตและตรงกับเป้าประสงค์ของชีวิต ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมีมิติต่างๆที่จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็กำหนดเป้าหมายความอยู่ดีมีสุขอย่างน้อยๆก็ประมาณเก้ามิติ ซึ่งดรแกงก็เน้นอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติด้านความอยู่ดีมีสุขด้านกายภาพก็คือเรื่องของสุขภาพกายเป็นต้นนะครับ การดูแลอาหารการออกกำลังกาย มิติที่สองก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ การจัดการอารมณ์ความอยู่ดีมีสุขจิตใจเข้มแข็งมีความสุขสามารถที่จะจัดการความเครียดได้ เรื่องของ social wellness หรือว่าชุมชนความผูกพัน ความสัมพันธ์ต่างๆของผู้คนที่อยู่รอบข้างนะครับ เรื่องของกิจกรรมนันทนาการนะครับ กิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมยามว่างงานอดิเรก เรื่องของสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนี้เราพูดคุยเรื่องตลาดสด เรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมให้เกิดความอยู่ดีมีสุข ก็เลยเป็นประเด็นหลักที่จะต้องพูดคุยถึงนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าตลาดสดเนี่ยเราไม่ได้ไปซื้อของไม่ได้ไปจับจ่ายวัตถุดิบแต่เพียงเดียว แต่ว่าบางครั้งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอ่อมีการทำเรียกว่าธุระส่วนตัวห้องน้ำก็เลยมีความจำเป็น ตลาดสดจะต้องมีห้องน้ำที่อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรมีห้องแยกชายหญิงนะครับ ซึ่งการจัดการห้องน้ำเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการทำความสะอาดอยู่ทุกวันมีระบายอากาศที่ดีมีอาคารที่ปลอดภัยโครงสร้างแข็งแรงนะครับก็ไม่ได้มีกลิ่นที่เหม็นนะครับเนื่องจากว่าห้องน้ำเนี่ยถ้าเผื่อเราเข้าไปแล้วเกิดกลิ่นเหม็นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากทั้งตัวห้องน้ำเองหรือว่าถ้าห้องน้ำตั้งอยู่ใกล้ตลาดสดก็จะยิ่งต้องให้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ถ้าเป็นห้องน้ำสำหรับคนพิการที่จะต้องสร้างขึ้นมาได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดมาตรฐานแล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการที่เดินทางมาใช้ตลาดสดด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับห้องน้ำคนพิการก็จำเป็นจะต้องสร้างทางลาดเพื่อให้คนพิการเนี่ยอย่างเช่นคนที่นั่งวีลแชร์เนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปใช้บริการห้องพิการ ห้องน้ำคนพิการได้ด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่เดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยถึงแม้จะมีห้องน้ำคนพิการแต่ว่าบันไดทางขึ้นไม่ได้สร้างขึ้นมาไม่ได้ universal design ไม่ได้ออกแบบเพื่อทุกคนคนพิการก็ไม่สามารถไปใช้ห้องน้ำได้อยู่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องฝากให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของห้องน้ำแล้วก็การเข้าไปใช้บริการที่ตลาดสดจำเป็นจะต้องสร้างทางลาดให้กับคนพิการเพื่อให้เข้าถึงด้วยนะครับเรื่องของระบบการจัดเก็บอุจจาระหรือว่าของต่างๆที่มันเป็นของเสียนะครับการที่จะมีการมาบำรุงดูแลรักษาหรือว่ามาจัดการกับของเสียเนี่ยเทศบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะเรื่องท่อน้ำเอ่ยเรื่องโถปัสสาวะเรื่องห้องน้ำอะไรก็ตามแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการเหลียวแลพอสมควรนะครับมันก็อยู่ในสภาพที่ ไม่ค่อยน่าดูแล้วก็เวลาที่คนมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดสดเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะไปใช้ห้องน้ำสาธารณะที่ตลาดสดเท่าที่ควรก็ก็ฝากไว้นะครับถ้าเผื่อคุณผู้ฟังที่ เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นผู้ที่มีดูแลหรือเป็นเจ้าของตลาดสดนะครับผมว่าตลาดสดที่มีห้องน้ำสะอาดเนี่ยผู้คนก็จะอยากเข้าไปใช้บริการแล้วก็ ผู้บริโภคก็จะรู้สึกว่าเจ้าของเอ่อเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ความสนใจใส่ใจกับความอยู่ดีมีสุขของชาวบ้านที่มาใช้บริการที่ตลาดสดนะครับนอกจากนี้เรื่องของเอ่อระบบน้ำต่างๆเนี่ยน้ำก็ควรมีใช้อย่างเพียงพอนะครับต้องเป็นน้ำสะอาดด้วยนะครับระบบท่อต่างๆเรื่องของที่มาของน้ำน้ำสะอาดที่ใช้ในตลาดสดก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าใช้น้ำในการมาซักล้างตัวพืชผักหรือว่าของสดต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้น้ำที่สะอาดรวมถึงเรื่องของน้ำที่จะใช้ในการทำความสะอาดเรื่องเขียงเรื่องของ พื้นที่เรื่องของ แผงขายของต่างๆเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีแหล่งน้ำมีระบบท่อน้ำมีการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ฟังได้พูดคุยถึงการจัดการตลาดสดที่มีผลต่อความอยู่ดีมีสุขของคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าหลายคนจำเป็นที่จะต้องไปใช้บริการไปซื้อของกินของใช้ที่ตลาดสดและบางคนอาจจะต้องไปทุกวันแล้วก็สินค้าที่เรากินอยู่ทุกมื้อนะครับเช้ากลางวันเย็นเนี่ยก็มาจากตลาดสดดังนั้นถ้าตลาดสดมีสุขภาพที่ดี ตลาดสดมีการจัดการที่ดีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยมีสุขอนามัยจัดการสุขลักษณะสุขาภิบาลที่ดีเชื่อแน่นอนครับว่าผู้บริโภคอย่างเรานะครับก็จะได้รับสิ่งดีๆร่างกายก็แข็งแรงจิตใจก็เรียกว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเกิดความอยู่ดีมีสุขจากตลาดสดที่เราไปใช้บริการนั่นเองนะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังรายการ Well Life ของดร.แกงพบกันใหม่วันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ